โรดี้ หนูอยากได้เมียไหมแม่จะหาเมียให้ อย่าเอาค่าดองแพงเด้อผู้สาวหันเด้อหา หาเมียน่ารัก เงียบเงียบเมียไม่ดื้อเหมือนหนูนะลูกนะ แม่ขี้เกียจ ตามใจหนูสองคนหาเมียนะ ไม่เอาไม่เอาค่าดองเยอะนะเมียหนูนะโรดี้นะ หนูอยากได้ไหมเมียนะ ฮะ เอาอีบ่เมียแม่สิหาให้ เอาแบบไหนหนูได้ เมียคนขะเมียขาวหรือเมียดำหืม หรือจะเอาเมียแบบไหนสิหาเมียให้ลูกก่อนจ้ะพี่น้อง ลูกอยากได้เมียจ้ะอืม แม่จะไปหาเมียให้ หาเมียให้ลูกก่อนจ้ะตุ้ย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 ลูกอยากได้เมีย ลูกน้อยๆลูกปึ๊บปึ๊บลูกปึ๊บปึ๊บแม่เนี่ยหืมเป็นตะตั้งค่ะได้จ้ะเบิ่งดูผมเอาอยู่ว่าเมียค่ะ แม่จะหาเมียให้ วันนี้เอาไหม เอาเด้อ บอกแม่ซิหนูได้เมียแบบไหน เอาเมียแบบเรียบร้อยไม่พูดไม่จา นิ่งๆ เชื่อฟังแม่น่ารัก ไม่ดื้อเหมือนหนูนะเมียนะ เมียน่ารัก โอเคไหม ไม่เอาเมียดื้อ หนูน่ะขี้ดื้อแล้วต้องเอาเมียน่ารัก โอเคไหมลูก ลูกชายข่อยอยากได้เมียพี่น้องเอ้ยลูกชายข่อย จุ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 อ๋ออ๋อ ลูกชายข่อยอยากได้เมีย เอาอยู่บ่เมียค่ะ แม่สิหาเมียให้คุณนะ เพิ่นอยากได้เมียจ้ะ <laughs> ข่อยสิไปหาเมียให้เพิ่นอยู่ค่าดองสิแพงบ่เนาะค่าดองแพงบ่ว่าหยัง เออเอออย่าเฮ็ดใส่แม่เออสิหาให้อยู่ เออโรดี้อย่าทำเอาไม่เมียปุ๊บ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 ฮะเอาไม่เมียนะแม่จะหาเมียให้ เอาไหมลูก โรดี้ได้เมีย เอาหรือเอาผู้สาว ไปมั่นก่อนไหมเฮ้ยลูกแล้วค่อยไปแต่งเขา เดี๋ยวค่าดองเยอะนะผู้สาวนะ หนูต้องเอาผู้สาวเรียบร้อย ไม่พูดมากไม่ดื้อเหมือนหนูนะ หนูดื้อแล้วหนูต้องเอาคนเรียบร้อย เข้าใจไหมปุ๊บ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  แป้งแต่แต่ เอาเมียมากันยากแง่ได้ป่ะนี่เมียค่ะ หาข้าวหาน้ำอาบน้ำอาบนา เมียนขี้เมียนเยี่ยวได้ป่ะนี่ หาให้บ่เนาะเมียแม่คือเมื่อยแฮะเป็นภาระแม่ได้ดีเอาอยู่บ่เมียค่ะหึ เอาอยู่บ่ลูก บ่ล่ะจะเอาอยู่บ่เมียหึ เพิ่นอยากได้เมียจ้ะพี่น้องสิหาเมียให้เพิ่นสักกันลูกชายข่อย หนูอยากได้เมียใช่ไหมโรดี้ ฮะ อยากได้เมียนะลูกเนาะเดี๋ยวแม่หาเมียให้โรดี้อยากได้เมียกับโรดี้อยากได้เมียกับ ตุ๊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  เออเดี๋ยวแม่หาให้ เอาเมียน่ารักเรียบร้อยไม่ดื้อไม่ซนเหมือนหนู เดี๋ยวแม่หาให้ เอาเมียนะลูกนะ เอาเมีย หนูจะเอาเมียใช่ไหมลูกอืม แม่พาไปขอเมียนะ ขอผู้ชาว เอาผู้ชาวผู้ชาวอะไรเนาะอีนางได้ผู้ชาวพันใดเนาะปึ๊บปึ๊บของแม่นะแป้งแต่แต่จ้ะ อืมอืมเดี๋ยวแม่หาให้แม่หาให้ เดี๋ยวดีได้เมียกับแม่เดี๋ยวดีได้เมียกับ ฝนคือตกแล้วแม่จะไปเก็บผ้าเดี๋ยวกัน เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดอยู่ฝนก็ได้ ฝนมาแล้วไปเก็บผ้าไหมเนี่ย ฝนตกแล้วฝนตก ฝนตกดิไปเก็บผ้าไหม ฝนตกแดดออกนกกระจอกข้างหลังบ่ไปซ้ายนะแม่แม่ไปใส่กระย่างน้ำจ้ะพี่น้องอืม เพื่อหาดื้อจ้ะ เออดื้อ ปุ๊บปุ๊บ ขี้ดื้อน้อยแม่ได้เนี่ยใช่ไหมโดดี้ขี้ดื้อน้อย แป้งแต่แต่แพงแม่อยู่แบบ โดดี้แพงแม่อยู่แบบฮะ ฮะ พ่อคายเหงาจ้ะทุกคนเอามาเลี้ยงคายเหงา พ่อหาดื้อจ้ะพันอันนี้ มา เดี๋ยวแม่ไปหาเมียให้นะ โดดี้อยากได้เมีย เดี๋ยวแม่หาให้ลูก โรดี้อยากได้เมียแม่เอ้ย อ่ะนอนลงนอนลงแม่ลูบหลังให้นอนลง โรดี้อยากได้เมียกับแขวคือเจิงพาไปดัดแขวใช่ปะแขวเวลาคือเจิงปะ แขวโรดี้แม่คือเจิงฮะ แขวโรดี้คือเจิงวะ ปึ๊บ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  แขวโรดี้เจิง ฝนตกแดดออกนกกระจอกข้างรัง พอมีโมเป็นค่ายเหงาจากทุกคนเลี้ยงหมาหมาน้อยหมาน้อยๆเนี่ย โรดี้บลูอันต้มข้าวใส่ตับให้เพิ่น ข้าจะเฮ็ดเวียกก็เลยเอาให้เพิ่นกินเพิ่นบ่กินจ้ะ บัดนี้เลยลงมาบาดนี้เฮ็ดแม่อาบน้ำเฮ็ดหนอกเฮ็ดเวียกแล้วเกลี้ยงจานจักเพิ่นกินหรือว่าอ้ายเขามากินหรือคู่หรือแจ็คเขามากินบ่ ได้กินข้าวไหมนี่ ฮะ ได้กินข้าวหรือยังลูกใครกินลี่กินหรือพี่คูณหรือพี่แจ็คลูก อืมเวียกหลายแม่ก็ได้ตื่นมาจักสิเฮ็ดหยัง กว่าถูทั้งใต้แล้วยังทั้งเทิงจ้ะทุกคน กว่าถูบ่เฮ็ดกะบ่แล้วมันก็มันก็สกปรกเนาะจ้ะเฮ็ดคู่มือยังซ้ำนี่อืม เฮ็ดเอาจ้ะบ่มีเงินจ้างจ้ะ <laughs> เฮ็ดเอาคู่มือมันก็เฮ็ดเอามันจังสะอาดจ้างคนมันก็บ่สะอาดคือเฮาเฮ็ดเอาดอก เบิ่งพี่น้องความน่ารักของเพิ่น พอได้คลายเหงาจ้ะพี่น้องอืม พอมีลูกค้าก็เล่นนำหมาละจ้ะ เพิ่นอยากได้เมีย อืมได้แม่หาให้ได้แม่หาให้ หาเมียให้เพิ่นรู้เรื่องเลยจ้ะหาเว้านำเนี่ย อืออย่ากัดแม่อือกัดเล่นกัดหยอกจะบ่แม่นกัดอันนั้น อืมอย่ากัดเฮาคันเขียว กัดหยอกเฮากัดหยอกแม่ ปึ๊บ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  อ่ะปึ๊บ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  อ่ะปึ๊บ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  พอคลายเหงาจ้ะพี่น้อง โรดี้โรดี้รักแม่ไหมเนี่ยฮะ โรดี้รักแม่ ย่างไปใส่กับย่างน้ำอืมเพิ่นน่ะเพิ่นเล่นน้ำเฮา ปิ๊ปุ้ยปิ๊ปุ้ยอยากได้เมียพุ่นน่ะเอาเอากัดหยอก เอาจุจุจุ สิบกิโลได้จ้ะสั่งกิโลให้เพิ่นสิบกิโลจ้ะโรดี้ อืม อุ้มก็บ่ไหว จมจมนัก โรดี้นี่สิบกิโลแล้ว แม่หาเมียให้นะโรดี้ได้เมียครับแม่ โรดี้ได้เมียเมียพันธุ์อะไร บอกแม่ชิ ไพเมียนพันธุ์บีเกิล บีเกิลตัวแม่เด้อจ้ะทักมาเลยเด้อจ้ะอืมค่าดองแพงบ่น้อจ้ะเดือนสองเดือนจ้ะจะเอามาเป็นอันลูกไข่จ้ะ อืมเพิ่นอยากได้เมียจ้ะ ลูกชายข่อยอยากได้เมียพี่น้องเอ้ยมานี่มานี่มานี่อึบอึบอึบนี่หนูอยากได้เมียใช่ไหมบอกบอกสิ ใครมีพันธุ์บีเกิลอ่ะอยากได้พันธุ์บีเกิลคือเพิ่นนี่จ้ะ มันจังมันแต่เพิ่นเป็นบีเกิลผสมชิวาวาจ้ะแม่เพิ่นเป็นบีเกิลพ่อเพิ่นเป็นชิวาวา มามาลูกมา อืม มาหาแม่มา อ๋อไปกองตูดใส่กล้องแม่ทำไมนะมานี่มานี่ เออ หนูจะได้เมียแม่หาเมียให้เดี๋ยว เอฟ ซี เพื่อเพิ่นมีอันพันบีเกิลเด้อจ้ะตัวแม่เดือนสองเดือน ทักมาเด้อจ้ะหาลูกไพ้ให้โรดี้ หาลูกสะใภ้ให้โรดี้ โรดี้อยากได้เมียใช่ไหมลูก โรดี้อยากได้เมียอ่ะบอกท่านผู้ชมสิ พันธุ์บีเกิลคือเพิ่นเด้อจ้ะ เอามาผสมกัน แต่เพิ่นน่ะเป็นพันธุ์ผสมบีเกิลผสมชิวาวาโรดีนะอืมแม่เป็นบีเกิลพ่อเป็นชิวาวาเพิ่นเลยเป็นแบบหูเพิ่นก็เลยสั้นจ้ะ ปกติบีเกิลมันสิหูยาวนะจ๊ะหูลงมาหูใหญ่หูยาว ปึ๊บปึ๊บ ค่อนเขียวว่าวนั่นโรดี โรดี้ เอาเมียมาดูแลเมียได้ให้แม่เป็นภาระเด้อเมียนขี่เมียนเหี่ยวได้ไปหาข้าวหาน้ำให้ซุ่มตู่กินได้บ่นี่ซักผ้าซักแพรผ้าปูที่นอกที่นอนโอ้พี่น้องเลี้ยงหมาเลี้ยงแล้วก็แพงอาบน้ำอาบในเป่าขน ฉีดยา อาหารอาหารได้บ่นี่ดูแล อาบน้ำแล้วก็ต้องดูแลน้ำมันเห็บนะจ๊ะหมาเห็บมันมักหมาจ้ะพี่น้อง ต้องกินยาด้วยจ้ะ หมาตัวน้อยนี่ยาเม็ดละสามร้อยจ้ะในเดือนหนึ่ง ยามนี่บ่มีเห็บก็เลยบ่อยากให้เพิ่นกินปานใดบ่ได้กินสองเดือนละจ้ะ ยามหนาว ยามฝนบ่ค่อยมีเห็บยามหนาวกับยามร้อนเลยจ้ะยามหนาวนี่เห็บหลายหลายหมา ยามฝนบ่มีมันไปน้ำฝนน้ำน้ำบ่ฝนล่างนะจ๊ะ เอาพี่น้องลำลาพาจากไพเมียนบีเกิลโตแม่เด้อจ้ะเดือนสองเดือนทักมาเด้อจ้ะอย่าเอาค่าดอกแพงเด้อหาเมียให้ลูกไผ่จ้ะอ่ะแล้วนี่สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ